ใจดีส่งของมาให้นะครับ มาดูว่าอะไรเอ่ย คนเกาหลีนะครับ เคยอยู่นำเพิ่นมา 6 ปี 7 ปีที่แล้วเนาะ มีหยังเพิ่นก็ส่งมาให้อยู่ เพราะว่านั้นพี่น้องเอ้ย คนเกาหลีผู้เพิ่นดี เพิ่นดีคักแน่เด้อ มาเบิ่งเด้อ โอ้ อีพ่ออีแม่เอ้ย โอ้ย 15 กิโล ข้อยสั่งเบิ่งอะ
แต่หมากงามๆ
เออ โอ้ย มันเราบ่ได้เอาหน่วยขี้ลายมาเด้อเด้ ของดีทั้งนั้นตัวนี้ โอ้โห นะครับ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ซาโมนิมเอ้ย บ่ได้อยู่นำเพิ่นเด้อนี่ครับ พี่น้องครับ ป๊าดโถ มีแต่หน่วยงามๆ เลย โอ้ย คำสามิดาเด้อ หมากข้าม หมากข้ามครับพี่น้องครับ อันนี้บ่แม่นกล่องนี้เด้อ พี่กล่องที่เพิ่นส่งมาให้ พี่อะ กล่องบักใหญ่หนึ่ง กล่องบักใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้แบ่งออก แบ่งสิเอาไปให้ลูก ลูกสิมาหาวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ ยายตุ๊กลาวสิกลับไป ลาวสิไปให้ลูกลาว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้สิมาบอกเรื่องคนเกาหลี เบิ่งดู เพิ่นส่งหมากไม้มาให้ ที่จริงเพิ่นก็ให้กินซุปีแหละ คนเกาหลีนี่ ผู้เพิ่นใจดี ใจดีคักอีหลีเด้อ สิบอกให้เด้อ ขนาดว่าบ่ได้เฮ็ดงานนำเพิ่นเด้อนี่ ออกจากเพิ่นมา 5 ปี 6 ปี เพิ่นก็ยังบ่เคยลืมผู้เพิ่นดี แต่กี้ยายตุ๊กก็อยู่นำเพิ่นนะ มาแรกๆ ยายตุ๊กจนจะกลับบ้านแล้ว ก็พอดีคนเกาหลีใจดีเพิ่นเลยเอาไปอยู่นำ ยายตุ๊กไปอยู่นำเพิ่น 6 เดือน บ้านก็บ่ได้เช่า ข้าวก็บ่ได้ซื้อ เพิ่นก็เลี้ยงเบิดซุแนว ยายตุ๊กไปเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดทั้งกับคนอื่นเด้ บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น เพิ่นให้ไปอยู่นำซื่อๆ เพิ่นเลี้ยงตน จนว่ายายตุ๊กได้งานใหม่ เท่าซุมื้อนี้ เพิ่นก็ยังมีหยัง เพิ่นก็เที่ยวส่งเที่ยวนั่น มาสู่กินสู่อยากตลอด ฮอดยามนี้นี่เฮ็ดกิมจิกิมหยังจั่งซี้ เพิ่นก็จะ นี่ล่ะพาเฮ็ดกิมจิ เพิ่นก็จะมาชวนยายตุ๊กเฮ็ดกิมจิ เฮ็ดแล้วๆ ก็ให้มาเทื่อละสามกระปุกสี่กระปุก กินก็บ่ทัน <laughs> กิมจิ โอ้ย แนวบ้านเฮาเนาะ คนไทยเฮามันก็บ่แม่นว่าสิกินเป็นจริงจังคือคนบ้านเพิ่นเนาะ โอ้ย ขนให้กระปุกบักใหญ่พุ้นเด้ นี่แหละคนเกาหลีนะ ผู้เพิ่นดี เพิ่นดีคักอีหลีเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ แต่ผู้ลางคนก็อาจจะถือผู้บ่ดีนะครับ ก็คือบ้านเฮาหั่นล่ะ คนเกาหลีก็คือบ้านเฮา บ้านเฮาก็ผู้ดีก็ดีครับ ผู้บ่ดีก็คือกันนั่นล่ะ มันก็บ่แตกต่างกัน จั่งซี้แหล้วนี่ เอาขนาดบ่ได้อยู่นำเพิ่น บ่ได้เฮ็ดงานนำเพิ่นเด้นี่ มีหยังเพิ่นก็ยังเอามาส่งมาหยังให้ตลอด มีหยังก็เอาไปสู่กินตลอด ขนาดผมมาอยู่พี้แล้วเพิ่นยังส่งมาสู่ผมกินอีก <laughs> คนเกาหลีที่เคยเฮ็ดการเฮ็ดงาน แต่กี้ก็ไปซอยงานเพิ่นเรื่อยล่ะ ไปรับอาร์ไบต์เพิ่นเรื่อย ก็ไปรับอาร์ไบเพิ่น ตั้งแต่ปี 2014-15 พุ่นละ ไปที่นี่พอแต่เมียมาก็เมียบ่มีหม่องอยู่ก็เลยเอาไปฝากไว้นำเพิ่น ไปฝากไว้นำเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยหางานให้ หางานให้ก็ ในงานใหม่แล้วเพิ่นก็ยังเที่ยวไปเที่ยวมาหา ผมกับเมียผมอยู่ตลอดจังซี่แหม โอ้ผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณคนเกาหลีขอบคุณประเทศเกาหลี ค่อยได้มีมาเท่าซุมื้อนี้ผมก็ได้ เห็นไหมมันน้อยๆเด้15กิโลเด้ส่งมานี่15กิโลนี่ ผมบ่รู้ว่าในตลาดเขาขายกันเท่าไหร่นะ มักโกมักข้าม เกาหลีเขาเรียกว่าข้ามเนาะ ทั้งข้ามอย่างนี้แหละมันจะมีหลายพันนะครับ แต่ม้วนนี้กินสุกนี่กินบักแล้วๆเลยนี่กินในคลิปว่าได้นี่ แต่ว่าม้วนนี้กินได้เลย ที่จริงคันผมว่างผมก็สิไปเก็บซอยเพิ่นเรื่อยอยู่ ว่ามันไปเก็บซอยได้ไปเก็บรับจ้างเด้ เพิ่นก็ให้มื้อละแสนพุ่นเด้ แต่ก่อนเนี่ยแต่ผมอยู่หม่องเก่าผมก็ไปซอยเพิ่นเกือบทุกปีแหละ ไปรับอะไรน้ำเพิ่นเกือบทุกปีปีกายก็ไป แต่ปีนี้ผมมาอยู่นี่แล้วหมดสิทธิ์ไปซอยกันบ่ได้ผมอยู่ไกลครับ อยู่ไกลจากหม่องเก่าแฮง แต่ปานนั้นเพิ่นยังอุตส่าห์ ส่งมาให้กินอยู่บ่ได้ไปเก็บซอยเพิ่น <laughs> โอ้ย ทึ่งไปเก็บรับจ้างเพิ่น บ่แม่นว่าไปเก็บซอยเด้ไปเก็บรับจ้างเพิ่นเด้เพิ่นก็ให้เอากินซุปีเด้ เพิ่นให้มาปีนึงบ่แม่นน้อยๆเด้คันมันขายก็หลายหมื่นวอนเด้นี่โอ้ยอย่ากรอบเลยพี่น้อง หวาน บอกเลยว่าแซ่บ ปีกายผมยังได้ประกาศขายซอยเราอยู่ <laughs> ผมไปเก็บมาแล้ว ปีนี้ผมไม่ได้ไปเราก็ยังขึ้นฮอดอยู่ นี่เห็นบ่คนเกาหลี ผู้เขาดีเขาก็ดีครับแล้ว เฮาบ่ได้เป็นลูกน้องเพิ่น บ่ได้เฮ็ดงานนำเพิ่น แต่ปานนั้นเพิ่นก็ยังบ่เคยลืมเฮาเนาะ ป๊าดว่ามันถึกๆเด้นี่ส่งมาลังบักใหญ่15กิโลเนาะ อันนั้นเที่ยมี แนวกินแนวอยากก็เอาไปส่งยายตุกอยู่สวนหมดเลย <laughs> ยายน่ะเราใจดีครับเราคิดฮอด พาไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเราบอกลูกมาบอกมาเด้อเดี๋ยวสิพาไปเลี้ยง แล้วสิบอกให้ผมพาลูกผมไปแล้วสิพาไปเลี้ยงเขาเด้อเกาหลี ผู้เพิ่นใจดีเพิ่นก็ใจดีคัก แต่กับบ่เฮาก็บ่รู้เนาะว่าผู้ใดเป็นจังไดเนี่ย แต่โดยส่วนรวมส่วนหลายแล้วคนบ้านนี้เขาเจ้าก็ ถือว่าโอเคนะครับผมก็ยอมรับว่าก็โอเคอยู่ในความคิดของผมแต่ไผสิเจอแบบใดอันนี้เฮาบ่รู้นะครับ แต่สำหรับผมว่าผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ดีเรียนล่ะ นะครับแต่ว่าคนไทยเฮาก็มาแล้วก็บางคนก็มาเฮ็ดในสิ่งที่มันบ่ดีในบ้านเขาจังซี่นะ มาเฮ็ดแนวมันเฮ็ดให้บ้านเขารู้สึกบ่ปลอดภัยเฮ็ดให้มันวุ่นวายในบ้านเขาเอะอะโวยวาย ก็มีเนี่ยก็เป็นแต่ให้เขาว่าคนละคนก็ได้เนาะแม่นบ่ โอ้เสียพี่น้องเอ้ย หวานพี่น้องหวาน <laughs> ฝากไว้แค่นี้นะครับเรื่องบ่มีสาระหยังนะครับผม เพราะมาว่าอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นกะ การวางตัวสำคัญ คันบ่สร้างประโยชน์ก็จะไปสร้างปัญหาในบ้านเขา จะไปเฮ็ดให้เขารู้สึกว่าโอ้ยคน ไทยนี่เป็นคนนิสัยบ่ดีเนาะจังซี่อย่าให้เขาได้ว่า นะครับ ทำตัวให้มันดีเฮามาเป็น อันเฮามาอาศัยบ้านเพิ่นอยู่นะครับเนาะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ